สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาไปตกปลากันที่ จุดชมวิวปากน้ำแขมหนูนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา2 ทุ่มแล้วค่ะ ไปเดินไปหาหมายตกปลากันค่ะ
ทำอะไรคะ
ตกปลา
ตอนนี้ได้หมายแล้วนะคะ เมื่อตอนเย็นก็ก่อนจะมาก็แวะซื้อกุ้งค่ะ ก็ได้ตัวเบลเลอร์มาเลย ตอนนี้แฟนกำลังคล้องเหยื่ออยู่นะคะ ลมก็แรงนะคะ อากาศก็เริ่มเย็นลงเย็นลงค่ะ ก็ตกยัน4 ทุ่มกันเลยนะคะ เบ็ดก็ไปเกี่ยวสาหร่ายบ้าง เกี่ยวพลาสติกบ้างนะคะ ตอนนี้นางส่งซิกมาแล้วว่า ปลากำลังกินเบ็ดนะคะ ปลาตัวแรกนะคะ ลักษณะเหมือนจะเป็นปลาดุกนะคะ แต่ก็ไม่แน่ใจอะค่ะ ว่าจะใช่ปลาดุกหรือเปล่า เพื่อนๆคิดว่าเป็นปลาดุกไหมคะ ไปกลับบ้านกันดีกว่า ดึกแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไปละ บ๊ายบาย